สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ขารบกวนฝากพี่ๆกดติดตามให้หนูด้วยนะคะ พี่ขามาค่ะพี่จะมาดูที่องค์แรกค่ะพี่องค์แรกจะประเดิมด้วยเป็นมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ มีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมนี้เป็นเล่มใหญ่นะคะ พี่มีรอยจานหลวงพ่อเดิมด้วยนะคะ พี่ขานะคะ เล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 2,000 บาทจ้ะพี่ เล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 2,000 บาทนะคะเนี่ยค่ะ พี่จะมีรอยจานหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่นะคะจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะพี่นะคะ สภาพมีดด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ พี่ด้ามใหญ่ค่ะพี่ขานะคะ จะมีพศเขียนบอกด้วยนะคะ พี่นะคะ เล่มนี้หนูขอไว้ที่ 2,000 บาทจ้ะพี่ เนี่ยค่ะ ขอไปที่ 2,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ พี่เป็นมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะ พี่ขาสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดยังไงรบกวนพี่ๆ add ไลน์มาได้นะคะ พี่ที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะเนี่ยค่ะ พี่ขาเล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 2,000 บาทจ้ะมีพศเขียนด้วยนะคะ พี่ขานะคะ เป็นมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่ตามภาพเลยนะจ๊ะตามภาพกันเลยนะคะ พี่ขานะคะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจ้ะพี่ เปิดไว้ที่ 2,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับมีดขุดว่านเล่มนี้จ้า ส่วนอันนี้จ้ะจะเป็นสายคาดเอวหลวงปู่บุญพร้อมเบี้ยแก้อย่างนี้นะจ๊ะพี่ เบี้ยแก้จะมี 2 อันอย่างนี้เลยค่ะ พี่อันนี้คือ 1 อัน อันนี้คือ 2 อันนะคะ พี่แล้วก็ตะกรุดจะมีอยู่ 3 ดอก ตะกรุดจะมีอยู่ 3 ดอกค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่ 800 บาทจ้ะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 800 บาทนะคะ พี่นะคะ เป็นสายคาดเอวหลวงปู่บุญนะคะ พี่ นะคะ มีเบี้ยแก้อย่างนี้เลยค่ะ พี่ จะมีเบี้ยแก้อย่างนี้นะคะ พี่ขาเก่าๆเชือกเก่าๆอย่างนี้นะคะ พี่นะคะ2อันจะพี่เบี้ยแก้ สนใจยังไงภาพไม่ชัด add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะพี่ดูความเก่านะคะ พี่เก่าจริงๆค่ะพี่ขานะคะ ขอไว้ที่ 800 บาทนะคะ พี่ขาสำหรับสายคาดเอวหลวงปู่บุญอันนี้นะคะ ยาวอยู่ค่ะพี่ยาวอยู่ค่ะพี่นะคะ ขอไว้ที่ 800 บาทปลายทาง 50 บาทจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบดอกเล็กค่ะพี่ขาขอไว้ที่ 600 บาทจ้ะตะกรุดหลวงพ่อทบดอกเล็กนี่แม่ค้าขอไว้ที่ 600 บาทนะจ๊ะพี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะ พี่ขาตามภาพเลยค่ะ เพราะว่าแม่ค้าเองก็ได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทจ้ะพี่จ๋าเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบจ้า ส่วนอันนี้จ้ะพี่จะเป็นตลับสีผึ้ง ของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ 700 บาทจ้ะ พร้อมตลับอย่างนี้นะคะ พี่พร้อมฝาอย่างนี้นะคะ พี่ขานะคะนานๆจะมีมาทีนะคะ พี่ขานะคะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ พี่ขาด้านในจะมีหลวงปู่สุขและจะมีพระหน้าปกค่ะพี่ขา ตามภาพเลยนะคะ เพราะว่าแม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ 700 บาทปลายทาง 50 บาทจ้ะพี่ ส่วนอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรหมากทุยหลวงปู่เอี่ยมหรือเปล่า อันนี้หนูก็ไม่แน่ใจค่ะ พี่เขาเรียกว่าอะไรค่ะ พี่ขอไว้ที่ 500 บาทจ้ะ กลมๆนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 500 บาทนะคะ พี่ 500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทจ้ะพี่จ๋าไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ พี่ ถ้าจะปิดบอกว่าลูกกลมๆนะคะ พี่แต่หนูไม่แน่ใจว่าของหลวงปู่เอี่ยมหรือเปล่า ขอไว้ที่ 500 บาทปลายทาง 50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่ขาขอไว้ที่600 บาทจ้ะตะกรุดหลวงพ่อเดิมตรงข้างบนจะมีตะกรุดดอกเล็ก2ดอกเขียนว่าหลวงพ่อเดิมนะคะพี่แล้วก็ขั้นตุ้มลูกดำๆไม่รู้ว่าลูกอะไรค่ะพี่แล้วก็มาตะกรุดดอกใหญ่แล้วก็ขั้นตุ้มข้างล่างอันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่เป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่นะคะสำหรับตะกรุดหลวงพ่อเดิมดอกนี้นะคะพี่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นมะลูมค่ะพี่600 บาทจ้ะ เขาเรียกว่าฝักมะรุมหรือผลมะรุมนะคะพี่หนูก็ไม่ทราบว่าเขาอาจารย์ไหนสร้างนะคะพี่หนูเองก็ได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขานะคะขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้จะเป็นสร้อยประคำเก่าๆค่ะพี่ขาเป็นสร้อยประคำปิดตาเก่าๆของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่ 1,300 บาทนะจ๊ะพี่เส้นนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะพี่สนใจยังไงแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทร 084-065-9180 จ้ะถ้าองค์ไหนไม่ชัดยังไงแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้จ้ะพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะเนี่ยค่ะพี่ขาเส้นนี้นะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่เป็นสร้อยประคำปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงค่ะพี่สร้อยเก่าๆยาวนะคะพี่ยาวค่ะพี่นะคะ ยาวอยู่ค่ะพี่ขาเส้นนี้ขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าสร้อยประคำปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจ้า ส่วนอันนี้จ้ะพี่จะเป็นช่องหมูป่าจ้ะพี่จ๋า700 บาทจ้ะ ช่องหมูป่านี่แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับช่องหมูป่าช่องนี้จ้ะ หนูขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขา ส่วนอันนี้เป็นแหวนแป๊บนึงค่ะพี่หนูปรับกล้องลงแป๊บนึง ส่วนอันนี้เป็นแหวนไม่ทราบที่อะค่ะพี่ไม่ทราบว่าที่ไหนขอไว้ที่500 บาทจ้ะเป็นแหวนเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะพี่นะคะขอไว้ที่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าแหวนเก่าๆไม่ทราบที่นะคะพี่500 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้หนูไม่ทราบว่าอะไรค่ะพี่มาอย่างนี้เลยค่ะพี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่มาเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้ค่ะพี่นะคะหัวขาดหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจค่ะพี่นะคะเป็นหุ่นอะไรสักอย่างค่ะพี่เหมือนจะเป็นหุ่นอะไรสักอย่างนะคะพี่ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะพี่จ๋าอันนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะเริ่มจับขอบอย่างนี้นะคะพี่เริ่มจับขอบโบราณอย่างนี้เลยนะคะพี่ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋า อันนี้หนูไม่ทราบว่าเหรียญหลวงพ่ออะไรค่ะพี่นะเจ้าอาวาสอะไรเนี่ย วัดอะไรเนี่ย เจ้าอาวาสอะไรเอาสันทีวัดหนองวัดทองอะไรเนี่ยวัดทองธรรมอะไรเนี่ย ไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรนะคะพี่อ่านไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะพี่เพราะว่า มัน ฉลอง ฉันมายุ7รอบ นะคะพี่ตามภาพนะคะไม่ทราบว่าเหรียญอะไรนะคะพี่เหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทจ้ะเหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่เหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่ค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินจ้ะพี่500บาทจ้ะ เหรียญพ่อเงินนี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทนะคะพี่ขา500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่เหรียญหลวงพ่อเงินจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาหลังแบบจ้ะพี่ขอไว้ที่500บาทจ้ะปิดตาหลังแบบด้านหน้าจะฝังตะกรุดอย่างนี้เลยนะคะพี่ตามภาพนะคะขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกค่ะพี่500บาทจ้ะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขาเป็นรูปหล่อหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะพี่ตามภาพเลยนะคะพี่องค์นี้สวยงามมากเลยค่ะพี่นะคะขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อสังกระจายไม่ทราบที่ค่ะพี่500บาทจ้ะ นะคะพี่หนูขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขาเป็นรูปหล่อสังกระจายไม่ทราบที่นะคะพี่500บาทจ้า ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาไม่ทราบที่ค่ะพี่ขามีรอยจานเห็นไหมคะใต้ฐานจะมีรอยจานเป็นเนื้อเมกะพัดอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทจ้ะมีรอยจานรอบๆเลยนะคะพี่ทั้งตัวเลยค่ะพี่จะมีรอยจานค่ะพี่นะคะเป็นเนื้อเมกะพัดนะคะพี่มีรอยลงท้องนิดนึงตามภาพที่เห็นนะคะพี่ขาขอไว้ที่600บาทจ้ะหนูขอไว้ที่600บาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับปิดตาองค์นี้นะคะพี่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้า ส่วนองค์นี้จะเป็นพระยอดธงค่ะพี่ขาขอไว้ที่500บาทจ้ะ พระยอดธงองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทนะคะพี่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยจ้ะพี่ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาจะเป็นพระลีลาค่ะพี่ลีลาหลวงปู่บุญหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่500บาทจ้ะ ตามภาพเลยนะคะพี่เป็นพระลีลาหลวงปู่บุญจ้ะพี่จ๋า500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขาสำหรับองค์นี้จ้า ส่วนองค์นี้จะเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมจ้ะพี่ด้านหลังจะฝังตะกรุดอย่างนี้นะคะเล็กๆดอกเล็กๆอย่างนี้นะคะอันนี้ขอไว้ที่600บาทจ้ะพี่ขุนแผนองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทเลยจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระปิดตาชีโบจ้ะพี่ขอไว้ที่500บาทจ้ะปิดตาชีโบองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทนะจ๊ะไม่ทราบว่าพิมพ์อะไรนะคะพี่500บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยม เหรียญปู่เอี่ยมนี่แม่ค้าขอไว้ที่500บาทพอจ้ะเหรียญนี้ขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขาเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้มาเป็นคู่ค่ะพี่ขอไว้ที่700บาทค่ะ มาเป็นคู่อย่างนี้ขอไว้ที่700บาทนะคะพี่หลวงพ่อป่านนะจ๊ะ ตามภาพเลยค่ะพี่ภาพไม่ชัดแอดไลน์จ้ะ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่700บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้ซุ้มกอค่ะพี่ขาขอไว้ที่500บาทพอจ้ะ ซุ้มกอองค์นี้500บาทนะคะพี่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่จ๋าซุ้มกอจ้า ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านสบู่เลือดค่ะพี่ขา600บาทจ้ะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขาสำหรับหลวงปู่ทวดองค์นี้ค่ะพี่เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะคะพี่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อทาบด้านหลังจะเป็นสีผึ้งอย่างนี้นะคะขอไว้ที่600บาทจ้ะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขานะคะด้านหน้าจะเป็นภาพถ่ายของหลวงพ่อทาบด้านหลังจะเป็นสีผึ้งอย่างนี้เลยค่ะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทจ้ะอันนี้เขาเรียกพระชัยใช่ไหมจ้ะพี่ขอไว้ที่700บาทจ้ะ ตัวนี้ค่ะพี่ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะพี่ อันนี้ขอไว้ที่700บาทนะคะพี่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ พระชัยใช่ไหมคะพี่ ถ้าไม่ใช่ตาแดงนี่เขาเรียกพระชัยใช่ไหมคะ700บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่ค่ะพี่ขอไว้ที่600บาทจ้ะ รูปหล่อโบราณเก่าๆอย่างนี้นะคะพี่ผิวสวยๆอย่างนี้เลยนะคะพี่ขานะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทจ้ะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอจ้ะพี่ขอไว้ที่500บาทจ้ะนะคะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอนะคะพี่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยจ้าส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินปี15นะคะพี่ต่อโค้ด15เลยนะคะองค์นี้ขอไว้ที่600บาทจ้ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินปี15นะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่600บาทจ้ะพี่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยจ้ะพี่จ๋าส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะพี่ขอไว้ที่600บาทจ้ะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมค่ะพี่ค่ะ600บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ค่ะเป็นสมเด็จบุญนาคเหมือนกันนะคะพี่บุญนาคแต่คนละพิมพ์กับองค์ก่อนนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่700บาทจ้ะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่700บาทนะคะพี่ขาเขียนว่าบุญนาคนะด้านหลังจะเขียนว่าบุญนาคและจับขอบมาอย่างนี้เลยนะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่700บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้เป็นเนื้อเมกสิทธิ์นะคะพี่เป็นเนื้อเมกสิทธิ์นะคะพี่ขามีรอยจานด้วยนะคะอันนี้ขอไว้ที่600บาทจ้ะ บุญนาคนี้นะคะพี่ขาขอไว้ที่600บาทจ้ะพี่เป็นพระปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นะคะพี่มีรอยจานนะคะมีรอยจานค่ะพี่ขาเป็นเนื้อเมกสิทธิ์ขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเจ้าสัวปู่บุญจ้ะพี่ขอไว้ที่500บาทจ้ะ ขอไว้ที่500บาทนะคะพี่ปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขาพร้อมโอน500บาทถ้วนจ้า ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่500 บาทพอค่ะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่ขาสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้นะคะพี่สวยงามมากเลยค่ะพี่ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระปิดตาหลังแบบค่ะพี่ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ ปิดตาหลังแบบองค์นี้นะคะสวยจริงๆค่ะพี่ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระเนื้อเมกสิทธิ์เป็นพิมพ์2หน้านะคะพี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะไม่ทราบที่ว่าของที่ไหนนะคะพี่แต่รู้ว่าเป็นพิมพ์2หน้านะคะพี่เป็นเนื้อเมกสิทธิ์จ้ะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทนะจ๊ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋า โอเคนะคะพี่ขาถ้าสนใจองค์ไหนนะคะภาพไม่ชัดยังไงรบกวนพี่ๆแอดไลน์มาหาแม่ค้าได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทร 084-065-9180 ค่ะพี่ EP นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ